สวัสดีครับ มาเจอบ่าวเปิ้ลของเราครับมื้อนี้ ไป บ่าวเปิ้ลจะพาไปยามกับดักครับมื้อนี้ครับ มีโตบ่มีโต บ่าวเปิ้ลก็สิลงคลิปคือเก่าเด้อครับเด้อ เพราะว่าเทื่อสิเจอโตมันนี่ โอ้ ยากคักยากแน่ครับ ไอ้หน้ายาว ไอ้หน้ายาวนี่ ไอ้หน้ายาวนี่ หาโตยากเลยครับเด้อ มันฉลาดครับ ฉลาด เดี๋ยวไปรอลุ้นกัน ไปลุ้นกันครับ ไปลุ้นกัน เหลืออยู่สองหลังนะครับ รอบบังหันนี่ได้เก็บไปหลังหนึ่งครับ ถืกฟาน ถืกฟานได้เก็บไปหลังหนึ่ง เฮ้ย ไปลุ้นกันครับว่าสองหลังนี่สิมีโตบ่ ไปลุ้นกันครับ ไปลุ้นกัน ฮอยมันมาแต่มื้อพุ้นล่ะเนี่ย ฮอยมาแต่มื้อพุ้นล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิมาหรือบ่มา ทางก็เป็นตะขาบ ทางนี้เป็นตะขาบเด้นี่ เบิ่ง ทางมันมา โอ้ย ตกใจเขียด เฮ้ย ทางมันมา มันสิลงมาอีกบ่ล่ะ ไปลุ้นกัน เปิ้นว่ามันต้องมาล่ะสักมื้อล่ะ มันต้องจังๆ ให้บ่าวเปิ้ลสักมื้อล่ะครับ ไอ้หน้ายาวนี่ ยัง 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 ว่าสิดักไว้หม่องเก่านี่บ่ เนี่ย ดักไว้หม่องเก่านี่บ่ครับ ฮอยฟานถืกเนี่ย เนี่ย ฟานมาถืก นี่ครับ ดักไว้หม่องเก่านี่บ่ เพื่อไม้ไม้ผมก็มีพู้น ไม้ไม้ฟังพู้น แล้วบ่าวเปิ้ลสิพาไปดัก เอาเบิ่ง เบิ่งกับดัก กับดักก่อน โอ้ มันนานกับเปลี่ยนผู้อยู่ผู้ได้เนาะ เนี่ย กับดักกิน แสดงว่าฮอยหยังมาเหยียบ ฮอยหยังมาเหยียบดีวะ มันก็เหยียบเขาพี่ เนี่ย กับดักนี่ครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งหลัง เดี๋ยวไปเบิ่งหลังก่อน โอ้ย ทุลักทุเลจักหน่อยครับ ทางนี้ ฮอยบ่มาอีกวะ โอ้ หอย โอ้ย หอยมาใหม่อยู่ตัวนี้ เนี่ย หอยมาใหม่อยู่เนี่ย เนี่ย หอยมาใหม่อยู่ หอยมาใหม่อยู่ครับเนี่ย เนี่ย ฮอยมานี่ มาถึงใหม่นี่ เบิ่ง มีแต่ฮอยอันเดียว เอเล่อยู่ โอ้ บ่าวเปิ้ลบ่รู้ว่ามันลงมาซ่องใดแน่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอันนี้ก่อน หลังนี่สิเป็นจั่งใด โอ้ย หลังนี่ก็บ่ลงมาเลยว่ะครับ หลังนี่ก็บ่ลงมาเลย เฮ้ย บ่ลงมา บ่ลงมา ไป เดี๋ยวบ่าวเปิ้ลสิพาไปใส่ไว้อีกจักหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเลาะหาหม่องก่อน ถ่ายเรียวๆ เลย บ่ต้องตัดต่อ บ่ต้องมีการกลับกล้อง ไป นี่ กับดักอยู่นำบ่าวเปิ้ลนี่ เดี๋ยวบ่าวเปิ้ลสิพาไปดักหม่องใหม่ นี่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวเปิ้ลไปหากับดักก่อน หรือว่าสิดักไว้หม่องเก่านี่บ่ ดักไว้หม่องเก่านี่บ่นี่เนี่ย ดักไว้หม่องเก่านี่รอ ดักไว้หม่องเก่านี่รอไอ้กับดักใหม่มาครับ แต่บ่าวเปิ้ลว่าบ่าวเปิ้ลต้องไปหาหมายอื่น เดี๋ยว ได้บ่ได้ก็ลงคือเก่านี่ครับ ลงให้เบิ่งก่อน เพราะว่าเทื่อสิได้ เทื่อสิเห็นโตมันอยู่ โอ้ ยากคักครับ โอ้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้บ่าวเปิ้ลหน่อยเด้อครับ โอ้ย บ่าวเปิ้ลเสียว เอา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนี่ นี่พาไปเบิ่งอันนี้ครับ ฮอยมัน ฮอยมัน ไป โอ้ย ตกน้ำซะเนาะ พาไปเบิ่งฮอยครับ ฮอย นี่ ฮอยมัน ไป ถ่ายเรียวๆ นี่แหละ พาไปเบิ่งฮอยบวกมัน ฮอยบวก ฮอยมันมากิน เบิ่ง คือว่ามันลอยนอนอยู่ซ้ำบูพุ้นน่ะ ฮอยมันมากินดินโป่ง เบิ่ง เดี๋ยว มีแต่บวกอันเดียวครับ บ่าวเปิ้ลเสียวมันนอนอยู่นี่เด้ บ่าวเปิ้ลเสียวมันนอนอยู่นี่วะ มันมาผู้เดียว นี่ มันเบิดนี่ ฮอยมันเนี่ย นี่ นี่ บวกมันนะ บ่รู้ว่ามันสิลงมาทางใด นี่ บวกมัน โอ้ย นี่บวกมัน แต่ตอนที่แรกมันมีน้ำอยู่นะครับเด้อ มันมีน้ำอยู่ แต่ก่อนมันมีน้ำอยู่ เอาครับ เดี๋ยวลาไปส่ำนี้นะครับผม หาหม่องใส่ก่อนครับผม หาหม่องใส่ก่อนครับ หาหม่องใส่ก่อน